เอกสารตั๋วส่งออกที่ติด discrepancy แต่อยากได้เงินก่อนจะทำยังไงดี สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับผมนาย Exim Man แหล่งรวมความรู้เพื่อการนำเข้าและส่งออกสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผมวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่ว่าเมื่อผู้ส่งออกนะฮะ นำเอกสาร ตั๋วส่งออก มาขอขึ้นเงินตาม LC กับทางธนาคารนะครับ แต่เอกสารนั้น มีข้อผิดพลาด ไม่ตรงกับเงื่อนไขใน LC จึงทำให้มีการติด discrepancy ขึ้นมา ทางธนาคารก็เลยยังไม่รับซื้อนะฮะ แต่ผู้ส่งออกอยากจะได้เงินจากการส่งออกก่อน จะทำยังไงดี เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าเห็นว่า มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม ครับก่อนอื่นนะครับผมจะขออธิบายภาพรวมขั้นตอน ของการนำเอกสารส่งออก มาขึ้นเงินตาม LC กับที่ธนาคารก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นภาพคร่าวๆกันก่อนว่ามีขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับ ครับผมมีขั้นตอนดังนี้นะครับ เมื่อผู้ส่งออก ส่งสินค้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการรวบรวม เอกสารส่งออกทั้งหมด ที่ระบุไว้ใน LC ว่าต้องการอะไรบ้างนะฮะรวบรวมมายื่นให้กับธนาคาร นะฮะเพื่อเรียกเก็บเงินตาม LC เมื่อเรา นำเอกสารทั้งหมดไปยื่นต่อธนาคารแล้วเนี่ย ธนาคารก็จะทำการตรวจเช็ค โดยทางธนาคารนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่เป็นแผนกตรวจเช็คเอกสารนะครับ จะเรียกกันว่า checker นะฮะทำการตรวจเช็คเอกสารส่งออกที่เรารวบรวมมานะฮะ กับ LC นะครับว่ามีเงื่อนไข ตรงกันกับ LC หรือไม่นะครับ ถ้าตรวจแล้วเนี่ยเอกสาร ไม่ผิดพลาดเลยกับเงื่อนไขใน LC ก็จะทำการจ่ายเงินให้กับผู้ส่งออก แล้วส่งเอกสารนั้นไปเรียกเก็บอย่างต่างประเทศต่อไปครับ แต่ถ้าเอกสารที่ธนาคารเนี่ยตรวจพบ มีข้อผิดพลาด ที่ไม่ตรงกับเงื่อนไขใน LC นะครับ ทางธนาคารก็จะแจ้งให้ผู้ส่งออกเนี่ย นำเอกสารกลับไปแก้ไขใหม่ และนำมายื่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาที่ผู้ส่งออกพบก็คือว่า เอกสารที่มีข้อผิดพลาดไม่ตรงกับเงื่อนไขใน LC เนี่ยนะครับ เขาไม่สามารถจะแก้ไขได้แล้ว หรือแก้ไขไม่ทันการกับ LC ที่จะหมดอายุนะฮะ แต่อยากได้เงินก่อน เพราะทางบริษัทต้องการสภาพคล่องทางการเงิน ทีนี้จะทำยังไงดี เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผมสิ่งที่จะช่วยผู้ส่งออกนะครับให้ได้รับเงินก่อนในกรณีที่เอกสารมีข้อผิดพลาด ไม่ตรงตามเงื่อนไขใน LC ที่เรียกว่าติด discrepancy นะครับ นั่นก็คือ วงเงินสินเชื่อเพื่อขายตั๋วส่งออกครับผม วงเงินนี้นะครับผมอยากจะแนะนำให้ผู้ส่งออกควรจะมีไว้นะครับ เพราะว่าเป็นวงเงินสินเชื่อขั้นพื้นฐานนะครับ มันจำเป็นจริงๆนะครับกับผู้ส่งออกวงเงินตัวนี้นะครับ มีไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ส่งออกอย่างมากเลยนะครับ ถามว่ามันจำเป็นยังไง ก็ถ้าในกรณีที่เอกสารที่เราส่งออกเนี่ยติด discrepancy นะครับ โดยปกติแล้วทางธนาคารเนี่ย จะต้องส่งเอกสารเนี่ยไปขอความยินยอมกับฝ่ายผู้นำเข้า ที่ต่างประเทศก่อนนะครับจึงทำให้เกิดความล่าช้าและทำให้ บริษัทเราขาดสภาพคล่องทางการเงินได้นะครับผมกว่าเขาจะตอบกลับมากว่าจะ accept deed แล้วเอาเงินเข้าบัญชีมันจะช้านะฮะ แต่หากผู้ส่งออกเนี่ย มีวงเงินตัวนี้อยู่กับทางธนาคารเรียบร้อยแล้ว ทางธนาคารเขาก็จะใช้ วงเงินตัวนี้เข้ารับซื้อเอกสารที่มี discrepancy ไว้ก่อนเลย จ่ายเงินเข้าบัญชีเราก่อนเลยแล้วจึงส่งเอกสารไปขอความยินยอมจากผู้ซื้อที่หลังนะฮะ เมื่อผู้ซื้อเนี่ย ยินยอมแล้วก็ถือว่าเอกสารชุดนั้นจะไม่มี discrepancy นะฮะ แล้ววงเงินก็จะกลับมาว่างให้เราใช้ได้เหมือนเดิมฮะมันมีประโยชน์จริงๆครับ ครับผมสำหรับ วันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ หรืออยากรู้เรื่องใดสามารถส่งคำถามมาทางใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
Alright, alright, alright.